หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ผมขอแนะนำ The Hunt Shop บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเอง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเติมเกม Cookie Run Tower of Adventure หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ ก็สามารถทักเข้าไปได้เลยที่ Line @thehuntshop หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทฟาร์ม วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ผมเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอมหรือว่าปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเลย ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP ดูนะครับ ราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคในคลาวด์ที่เราจะได้รับมาเนี่ยสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าเลยนะครับ ซึ่งตัว MVIP ถึงจะแพงกว่านิดหน่อย แต่สามารถใช้งานได้ดีกว่า ลื่นไหลกว่า และสบายกว่าอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจที่ดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้ description ของคลิปผมได้เลยครับ คิดถึง Cloud Phone คิดถึง UgPhone นะครับ
อีกสักตาแล้วกัน
Adaptability is the key to success.
โอ้โห
Havoc's forces have seized control of this desert,
โคตรเบื่อเลยด่านนี้
setting up checkpoints and ambushing vehicles to steal supplies, turning the area into a war zone. Today, we show them the
เฮ้ย เข้ากลางเกม มา
ควันเยอะแสดงว่ามีคน ควันเยอะแสดงว่ามีคนอยู่ ขอไปคนนั้นได้ไหม ขอไปคนนั้นได้ไหม ขอยิงใครก็ได้แล้วจะพุ่งไปแปะ วู้ ใกล้แล้วใกล้แตก
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายบราโว2
โหน่าจะยิงต่อผมหยุดทำไมก็ไม่รู้ ผมเข้ากลางเกม เพื่อนคิวกันไปเยอะละ
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายบราโว1
พังยังอะรถอะ น่าจะพังแล้วมั้ง
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโว1
เฮ้ย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโว2
อะไรอะ คนหรือรถถัง
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโว2ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโว1ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโว2
โอ้แล้วทำไมเราโดนวะนะ
เราได้ยึดเป้าหมายบราโว2ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโว2
Our enemy turned this city to ashes.
สวย
We will restore order.
เดี๋ยวต้องผมยิงขึ้นมาแล้ว ถึงจะเข้ากลางเกม แต่เราก็สู้เต็มที่
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
จะ resupply
กำลังพลของเรากำลังทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน กองกำลังของเราพร้อมแล้ว เดินหน้าบุก กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลีวัน เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายชาลีทู
โอ้ยโห เจโรช้าไปเหรอวะ ยังไม่สุดอ่ะ ยังต้องเซ็ตไจโรข้างอีกเยอะเลย
หาที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้ เป้าหมาย ใกล้สำเร็จแล้ว
อ๋ออะไรอ่ะ โอ้โห PKM ลากเป้าไม่ทันเลยเว้ย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลีวัน
จะได้จะได้จะได้
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีวัน
โอ้ยหลังก็มี เฮ้ยสวยเพื่อนเอาเพื่อนมัน <laughs> กูดูเพื่อนกู
ศัตรูไม่มีทางหนีแล้ว
ยึดไม่ได้เลยอ่ะ
บุกเข้าไป
ทำไมล่ะเพื่อน มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะผมว่า
ศัตรูกำลังบุกยึดเป้าหมายชาลีทู
ผมจะขึ้นบันไดไอสัตว์หลง ผมอยู่ข้างบน โอเคไม่อยู่ ไปเกิดแล้ว เพื่อนนี้หว่า
เราได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
เฮ้ย โอ้โหสนก็หมด ชีวิตถาโถม
ทุกหน่วยเราสูญเสียกำลังไปกว่าครึ่งแล้ว รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ ชนะเป็นของเราแล้ว ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
ผมจะไปตีสอง อย่างสวัสดิภาพได้อย่างไร
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายของพวกเขาแล้ว
ได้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 เพื่อนได้ ผมเข้ามาเพื่อ ช่วยทุกคน เราทำได้
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
เฮ้ย โอ้โห มาเยอะเกิน
C2 เหมือนจะได้ไม่ได้อีกแล้ววะ
ชนะเป็นของเราแล้ว ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
ต้องข้ามฝั่งก่อน
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
ศัตรูได้เข้าควบคุมเป้าหมายชาลีทู ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
โอ้ย แม่งยิงไม่ตาย เออได้อยู่C2มาเพื่อนใครอยู่อ่ะอ๋อไม่มี88เกิดเท่านั้น หมายถึงพวกเราเนี่ย88เกิดยังไม่เข้าไม่ได้อีกเหรอ
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก รับทราบ Artillery barrage กำลังมา
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
เพื่อนเรานี่หว่า
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีทู
เอาได้เพื่อนเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เอาเพื่อนเราอีกแล้วหลอน เล่นเยอะไปหน่อย ยึดต้องยึดผมยึดยาวๆ โอ้แล้วมันเอา C1 แล้ว มันเอา C1 ผมต้องการยิงใครสักคนหนึ่งเพื่อ reset dash อ่ะ มาแล้ว
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
โอ้แพ้ไต่มากลางเกมไต่มาตอน
เหลือกำลังพล 25%ระวังตัวให้ดี
เขายึด site แรกจนถึงตรงนี้ได้นี่ผม น่าจะ on fire จัดเลยตอนนี้
ศัตรูป้องกันเป้าหมายชาลีวันไว้ได้เตรียมกำลังเข้าสู้
เต็มที่ เกิดกับแมวขาวเฮ้ยเสียทีหนึ่ง ลุยเพื่อน
รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
Artillery barrage ready.
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
โอ้ยเหี้ย <laughs> ยิงน็อกดาวน์ใส่เพื่อนตัวเอง
เป้าหมายชาลีทูถูกโจมตี
ใช่ไหมมีคนอ้อมไปC2อีกสุดยอด เหลือจะเชื่อ มันโยกไปโยกมาเว้ย ตึงจัด
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
โอ้ผมต้องไปC2ก่อน
เรายึดเป้าหมายชาลีวันได้แล้วเตรียมตั้งรับ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง มาเพื่อน
เป้าหมาย Charlie One เป็นของเราแล้วตรึงกำลังไว้
เฮ้ย เยอะไป
เป้าหมาย Charlie One ถูกโจมตี
เนี่ยยังไม่ได้ขีปนาวุธเลย
ศัตรูป้องกันเป้าหมาย Charlie Two ไว้ได้เตรียมกำลังเข้าสู้
เกิดด้วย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 มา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 
ผ่านครึ่งทางการต่อสู้มาแล้วทุกคนพยายามต่อไป ทางคนเหลือ 15% ได้เวลายืนหยัดสู้แล้ว นายแค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
สุดๆแล้วสุดๆแล้ว เฮ้ยเชี่ยสุดหมด
เป้าหมาย Charlie Two เคลียร์แล้วอย่าให้พวกมันได้หยุดหายใจ
เก่งไปหมดแล้ว
เป้าหมาย Charlie One ถูกโจมตี
โอเค ผมกำลังคิดเลยว่าจะลงตรงไหน
ชนะอย่างยิ่งใหญ่ ปฏิบัติการสำเร็จ
โอ้โหเดือดจัดเกมนี้โคตรมันเลยครับ
ทำได้ดีมาก
เป็นเกมที่กดคนเดียวแล้วสนุกมาก เข้ามากลางเกมแล้วแบบ ไหลเลยเนี่ย ไม่รู้บอทเยอะไหมแต่สนุกนะฮะสนุกมาก บุตรฝั่งหนูก็คิวเยอะนะ52 58 52เนี่ย20กว่า แต่ของเราเหมือนจะเฉลี่ยดีกว่า โอ้ปวดคอเลย เอียงตามใจโล มันผมเล่น Vyron ยาวเลยอ่ะมันไหลมันจัดเลยครับตั้งแต่ได้มา สนุกมากนะครับ ปั่นต่อไป ใกล้เจริญรอบแล้วนะ